สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับสู่เข้าสู่ช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่จะนำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่พระเกจิชื่อดังเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ ช่องพระเหรียญสายภูพานก็จะมานำเสนอมารีวิวมาแบ่งปันให้กับทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับก็จะพาทุกท่านมาชม วัตถุมงคลนะครับของเกจิชื่อดังสายตะวันออกนะครับก็คือหลวงพ่อทองสุขลัทธเมโธนะครับวัดหนองฆ้อนะครับอยู่ที่ระยองนะครับก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์นะครับถือว่าเป็นลูกศิษย์สายตรงของ หลวงปู่ทิมนะครับนี่หลายๆคนเพิ่งเห็นภาพนี่โอ้โหนะขนลุกเลยนี่คือภาพของหลวงปู่ทิมนี่คือหลวงพ่อทองสุขสมัยท่านเป็นพระหนุ่มนะครับท่านเป็นพระหนุ่มก็ได้ไปจำพรรษาได้เรียนรู้วิชาต่างๆนะครับจากหลวงปู่ทิมนะครับภาพนี้อย่างที่ผมบอกครับได้สื่อความหมายหลายๆอย่างนะครับก็วันนี้นะครับลูกศิษย์เนาะเธอลูกศิษย์ของหลวงปู่ทิมแล้วก็จะมีวัตถุมงคลนะครับออกมาเรื่อยๆหลายๆรุ่นหลายๆ รุ่นเลยนะครับให้เช่าหาบูชาวันนี้นะครับผมพามาชมนะครับขุนแผนพรายกุมารแต่เป็นพิมพ์เล็กนะพิมพ์เล็กวันนั้นผมได้ทำพิมพ์ใหญ่ไปแล้วนะพิมพ์ใหญ่โอ้โหได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากนะครับท่านเลยท่านได้ทักมาทั้งทางไลน์และก็โทรศัพท์นะครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาติดต่อสอบถามในเรื่องของพระเครื่องนะครับก็ติดต่อสอบถามได้นะครับมีบริการเก็บปลายทางหรือว่าโอนก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าสะดวกหรือจ่ายที่ เซเว่นอีเลฟเว่นก็ได้เนาะเอาเลขบัญชีไปจ่ายที่เซเว่นก็ได้นะครับเช่าหาบูชากันง่ายๆแล้วก็ส่งจริงนะครับส่งจริงนะก็คือสบายใจในเรื่องของการส่งนะครับแล้วก็ไม่ใช่โจรไม่ใช่อะไรแล้วก็มั่นใจเนาะพี่เนาะอย่างน้อยเราก็ได้พระเครื่องแท้แล้วก็ส่งจริงนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องของโจรอะไรต่างๆวันนี้เพราะว่าช่วงนี้นะครับโอ้โหทั้งในเฟซในอะไรโจรโจรค่อนข้างเยอะมากเลยนะเช่าหากับใครก็ตรวจสอบเครดิตหรือว่าระมัดระวังกันด้วยนะครับวันนี้ถือว่าเป็น อีกหนึ่งเหรียญนะครับอีกหนึ่งองค์เราไม่ใช่เหรียญนะครับวันนี้เป็นขุนแผนพรายกุมารพิมพ์เล็กนะครับวันนี้จะเป็นเนื้อที่ผมได้มาก็คือเนื้อดำตะกรุดทองแดง นะครับทาทองนะครับทาทองแล้วก็สร้าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญยี่สิบ องค์นะครับทำแต่เหรียญเยอะเกินไปนะครับก็เลยติดติดติดปากคำว่าเหรียญก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปชมนะครับเป็นคลิปคลิปดีๆจากทางไทยรัฐทีวีนะครับที่มีคนที่ อ่าถือว่า มีความผิดปกติหลายอย่างเนาะอ่ะมีอาจจะโดนอะไรมาก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวเราไปดูคลิปด้วยกันนะครับแล้วก็มาให้หลวงพ่อนั้นได้อ่ารดน้ำมนต์นะครับเราดู ถือว่าเป็นบารมีของหลวงพ่อนะครับในเรื่องของ วิชานะครับต่างๆที่ท่านได้ร่ำเรียนมาโดยเฉพาะวิชาที่ท่านได้ร่ำเรียนมาจากหลวงปู่ทิมเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยนะครับ
พอโดนน้ำมนต์ไปปุ๊บส่งเสียงกรีดร้องเสียงดังเลยแล้วหลายคนเป็นแบบนี้
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาบอกว่าเหมือนกับเวลาใครมีอะไรไม่ดีในร่างกาย
อ่าฮะ
พอไปได้น้ำมนต์ปุ๊บแล้วส่งเสียงร้องออกมาเนี่ยไอ้สิ่งนั้นสิ่งไม่ดีมันจะหายไป
ครับ อ๋อมันจะออก
อ่ามันจะออกไปจากร่างกายเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูค่ะ
เปิดประตูด้วยเปิดประตูด้วย
นี่ค่ะผู้หญิงคนนี้ไปกราบไหว้หลวงปู่สุขที่วัดหนองฆ้อบ้านค่ายระยองพอพระท่านพรมน้ำมนต์เธอก็ส่งเสียงร้องแบบนี้
ครับ เออ
นี่
เหมือนบางทีก็หัวเราะนะ
ใช่ค่ะ
บางทีก็บอกฉันเจ็บนะ
มีคนอื่นๆอีกนะคะพี่บุ๊คไม่ได้แค่มีแค่รายเดียวนะคะแล้วอาการจะคล้ายกันเลยเดี๋ยวลองดูค่ะ
ครับ
ว่าเอาให้มันตายทำไมมันไม่ตาย
นี่ไงคะลูกศิษย์อีกคนก็เป็นลักษณะคล้ายๆกัน
ครับ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับหนึ่งในลูกศิษย์ค่ะเขาบอกว่าคือชาวบ้านที่เลื่อมใสก็จะมากราบไหว้มาพรมน้ำมนต์บางคนที่โดนสิ่งของไม่ดีก็จะส่งเสียงร้องออกมาพอส่งเสียงร้องออกมาเสร็จ ก็จะหายเป็นปกติ
ครับ
คือทุกคนยืนยันว่าหลวงปู่สุขท่านไม่ได้เป็นพระปราบผีหรืออะไรนะคะท่านจะพรมน้ำมนต์ให้กับทุกคนเพื่อเป็นที่พึ่งทางใจ
อืม
เราเลยส่งคุณแซคณัฐวินนักข่าวของเราไปที่วัดหนองฆ้อไปหาหลวงปู่สุข
นึกว่าไปรับน้ำมนต์
แต่วันนี้ท่านไม่อยู่พี่ปุ๊กเลยไม่ได้รับน้ำมนต์เลยค่ะ
อ๋อเหรอ ครับ
ท่านไปฝังเข็มที่กรุงเทพก็เลยเจอกับลูกศิษย์ลูกศิษย์เลยบอกว่าวัตถุมงคลหลวงปู่สุขเนี่ยก็จะเด่นในเรื่องพุทธคุณแคล้วคลาดปลอดภัยแต่ที่ดังในโลกโซเชียลคลิปที่ให้ดูค่ะคือน้ำมนต์ที่ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
ครับ
ของหลวงปู่ครบทุกด้านครับทั้งหน้าที่การงานโชคลาภครับผมเป็นครับคนที่มากราบหลวงปู่ก็จะมา ขอพรหน้าที่การงานครับหรือว่า คนตกงานอะไรจะมาขอพรท่านแต่ว่าถ้าว่าท่านท่านจะให้พรก็คือหลวงปู่ท่านจะให้ พรมน้ำมนต์ให้ต่อชะตาสะเดาะเคราะห์เสริมดวงหลวงปู่ท่านจะทำให้หมดทีเดียวเลยครับครบทีเดียวครับ
คือทางคณะกรรมการวัดก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวเพิ่มเติมนะคะว่าปกติแล้ววันเสาร์วันอาทิตย์อะค่ะจะมีลูกศิษย์ลูกหามากราบไหว้เป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ครับ
ก็ลูกศิษย์ลูกหาก็บอกว่าก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อืม
ก็ลูกศิษย์ลูกหาที่
โอ้โหนี่นะครับคือคลิปที่ถือว่า อ่าบางคนเนาะอ่ะเราก็พูดไม่ได้นะว่าเป็นเกี่ยวกับอะไรแต่บางคนที่ไม่โดนหรือไม่อันนั้นกับตัวเองก็คงไม่รู้นี่คือวิชานะครับที่หลวงพ่อนั้น ร่ำเรียนมาแล้วก็มาใช้ช่วยผู้คนต่างๆช่วยชาวบ้านนะครับนี่คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับสำหรับคนที่อยู่วงการอื่นเนาะก็ขอขออนุญาตบอกก่อนครับว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ใช้วิจารณญาณเนาะในการรับชมด้วยนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชมวัตถุมงคลกันก่อนเลยนะครับช่วงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาชมวัตถุมงคลนะครับวันนี้พระเอกก็คือเป็น ขุนแผนนะครับเป็นขุนแผนพรายกุมารแต่เป็นพิมพ์เล็กนะครับนี่จะขนาดจะค่อนข้างเล็กนะครับประมาณเหรียญเหรียญบาทนี่แหละครับเงินเหรียญบาทนะครับนี่ครับแต่เนื้อพิเศษตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อทาทองนะครับด้านหน้านี่จะทาทองนะครับเป็นเนื้อผิวสีดำนะครับแต่ทาทองนะครับทาทองนะครั้งที่แล้วผมทำคลิปพิมพ์ใหญ่ไปแล้วนะพิมพ์ใหญ่จะนี้จะได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะครับจะองค์ใหญ่สวยแต่พิมพ์เล็กก็ไม่แพ้กันนะพิมพ์เล็กความพิเศษอยู่ตรงไหนพิมพ์เล็กความพิเศษก็คือ อยู่ตรงการปลุกเสกครับโอ้โหนะหลวงพ่อนี้ ปลุกเสกนะครับในพระอุโบสถนะครับปลุกเสกเดี่ยวนะปลุกเสกเดี่ยวก็คือพูดง่ายๆเขาเอามวลสารเอาอะไรต่างๆก่อนที่จะสร้าง ไว้ใน พระอุโบสถของหลวงพ่อนะครับตลอดเข้าพรรษาเลยนะครับตลอดเข้าพรรษาเลยสามเดือนเต็มนะครับสำหรับเหรียญพระรุ่นนี้นะครับหลุดไปเหรียญอีกแล้วนะครับสำหรับพระรุ่นนี้นะครับปลุกเสกสามเดือนเต็มนะครับอันนี้ไปหาข้อมูลมาจากผู้สร้างเลยนะครับปลุกเสกนะครับพูดง่ายๆก็คือ มวลสารต่างๆนะครับที่เอามาใช้นี่เลยนะครับ นี่คือเดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่ครับอันนี้เป็นข้อมูลของ ของผู้สร้างของนี้เลยนะครับนี่คืออภะขุนแผนเก่าๆนะครับของหลายๆเกจินะครับแล้วก็มวลสารต่างๆนี้เก็บไว้ในพระอุโบสถนะครับ ปลุกเสกเดี่ยวตลอดไตรมาสนะครับก็คือสามเดือนเต็มเลยนะดังนั้นความเข้มขลังของเหรียญรุ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับอ่านะครับความเข้มขลังของรุ่นนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับสุดยอดแล้วก็ตัวเหรียญก็นี่ครับไม่บินไม่แตกไม่หักพระผงนี่ต้องระวังหน่อยนะไม่บินไม่แตกไม่หักสวยงามเลยนะครับก็เป็นเนื้อดำนะครับนี่ครับมีหมายเลขกำกับแล้วก็มีตะกรุดด้วยนะครับมีตะกรุดทองแดงนะครับสอง นะสอง สองดอกเนาะนี่เลยนะครับโอ้โหสวยๆนะครับหลวงปู่สุขวัดหนองค้อนะครับนี่นะครับ นะดังนั้นท่านใดสนใจเช่าหาบูชานะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะพี่นะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับสวยเลยนี่นะครับแต่เป็นพิมพ์เล็กนะอันนี้พิมพ์ใหญ่ก็จะพยายามหามาอยู่นะครับนี่ครับ นะครับนี่ครับพิมพ์เล็กนะครับจะมีกล่องมีอะไรครบนะครับ มีกล่องมีอะไรครบรุ่นอื่นวันนี้เหลือองค์เดียวนะครับรุ่นอื่นวันนี้เหลือองค์เดียวเหลือแค่เจริญพรล่างนะครับ เจริญพรล่างตอกพิเศษนี่ครับจะตอกคำว่าพิเศษข้างล่างนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับโอ้โหนะก็สวยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็น่าเก็บสะสมนะหาเริ่มยากแล้วนะครับสำหรับเจริญพรล่างนี่ครับมีกล่องมีอะไรครบเหมือนกันนะครับเช่าหาพระยุคใหม่นี่ต้องมีกล่องด้วยนะ เพราะบางเกจิเนี่ยนะครับกล่องนี้ก็มีราคาร้อยสองร้อยแล้วนะเฉพาะตัวกล่องนะครับ นะดังนั้นวันนี้ก็ถือว่า เอาเหรียญสวยๆนะครับรุ่นนี้จะพิเศษหน่อยนะของผมนี่เห็นไหมครับ เนื้อที่มีตะกรุดเนี่ยจะมีแค่บางเนื้อนะบางเนื้อจะไม่มีตะกรุดนะครับเนื้อหลังๆนี่เนื้อล่างๆนี่จะไม่มีตะกรุดนะครับจะมีแค่ ให้แค่บางเนื้อนะครับดังนั้น นะรุ่นนี้ผมบอกแล้วนี่นะครับภาพพิธีของการปลุกเสกนะครับพี่นิพนธ์ระยองนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้สร้างที่ สร้างพระได้สวยสร้างพระได้ดีจริงๆนะครับสำหรับพี่นิพนธ์ครับก็ มีบางคลิปนะที่พี่ชายมาคอมเมนต์ก็ต้องขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับสำหรับข้อมูลการจัดสร้างนะครับก็ร่วมถือว่าร่วมเผยแพร่นะครับร่วมเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อทองสุขเนาะพี่เนาะขอบคุณพี่ๆนะครับจากทางระยองด้วยนะครับนี่ครับภาพพิธีปลุกเสกลูกศิษย์ลูกหานะครับวันปลุกเสกนะครับโอ้โหไม่ใช่น้อยนะช่วงนั้นน่าจะยังไม่มีสถานการณ์ของโควิดด้วยเนาะก็ทำให้การปลุกเสกนั้นจำนวนคนก็อาจจะเข้าได้เยอะนะครับลูกศิษย์ลูกหาสายระยองนี่ครับโอ้โหปลุกเสกปีหกสามนะครับปลุกเสกปีหกสามนะครับก็จะมีนี่ครับรายชื่อหลวงพ่อที่ปลุกเสกนะครับหลังจากที่เอาปลุกเสกภายในพระอุโบสถสามเดือนเสร็จนะครับพิธีปลุกเสกใหญ่นะครับก็จะมีโอ้โห หลายเกจิเลยนะหลวงพ่อทองสุขนะครับหรือว่าบางทีก็เรียกหลวงพ่อสุขนะครับหลวงพ่อเชยหลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อศรีหลวงพ่อฮกหลวงพ่อมนัสนะครับหลวงพ่อรัตน์หลวงพ่อสมัย หลวงพ่อวันชัยนะครับโอ้โหมีแต่เกจิสายหลวงปู่ทิมหมดเลยนะผมดูรายชื่อเนี่ยนะครับมีแต่ลูกศิษย์ลูกหาสายหลวงปู่ทิมหลวงปู่หินโซนนั้นนะครับโซนตะวันออกเลยนะครับดังนั้นโอ้โหนะไม่ต้องห่วงนะครับภาพของการปลุกเสกใหญ่นะครับนี่นะครับนี่ครับภาพในพระอุโบสถนะครับก็มีวันนั้นก็จะมีรุ่นมังกรด้วยนะครับที่ปลุกเสกด้วยกันแล้วก็มีขุนแผนนะครับพิมพ์เล็กด้วยนะครับดังนั้นรุ่นนี้น่าเก็บนะครับพี่ๆครับถึงแม้จะเป็นพิมพ์เล็กก็น่าเก็บนะสำหรับคนที่ไม่ต้องการแบบห้อยพระที่ไม่ใหญ่มากเนาะผมว่าเนาะก็บางคนชอบเล็กๆนะครับสวยๆผมว่าสวยเลยนะทาทองด้วยนะครับดังนั้นท่านใดสนใจเช่าหาบูชาก็ยังมีหลายๆรุ่นนะครับก็ทยอยเอามาเรื่อยๆนะครับบางทีก็อาจจะไม่เพียงพอต่อความต้องการก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ก็เรียงคิวกันนะพี่นะขออภัยด้วยนะครับเพราะน้องก็ไม่ได้เอามาเยอะนะครับก็เอามาบางรุ่นบางเกจิเพราะบางทีก็เอามาหลายๆเกจิพร้อมกันนะครับก็ก็รวมๆกันมานะเป็นร้อยองค์อะไรแบบนี้นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ท่านใดสนใจเช่าหาบูชาหรือติดต่อสอบถามกันก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของช่องพระเหรียญสายภูพานในวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ